สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นกก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาจากหนังสือเล่มนี้ Radical Remission นะคะ วันนี้ก็อ่านมาเกือบจบแล้วนะคะเล่มนี้ดร.เคลลี่นะคะเป็นคนเขียนใช้เวลาเขียนถึง 10 ปีนะคะ หนังสือเล่มนี้ ก็คือดร.เคลลี่เนี่ยเขาก็ทำการติดตามคนไข้นะคะ ที่แบบหมอบอกว่าส่งกลับไป บ้านแล้วนะคะ ก็คือรักษาไม่ได้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยก็ไปหายที่บ้านนะคะ แล้วก็หมอคนนี้เขาก็ติดตามนะคะ ว่าคนไข้เนี่ยทำอะไรอย่างไรนะคะทำไมคนไข้เนี่ยถึงได้หายนะคะ ก็เขาติดตามคนไข้แบบนานนะคะ เกือบ10 ปีเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้ที่เขาเขียนนะคะ เขาติดตามคนไข้หลายปีมากเลยว่าคนไข้เนี่ย หายได้อย่างไรนะคะ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อ่านมาท้ายๆแล้วนะคะ ตอนนี้หมอก็สรุปออกมานะคะว่า มีแค่2ใน9เคส ที่หายจากการเปลี่ยน physical นะคะ การเปลี่ยน physical ของเขาเนี่ยก็หมายถึงว่าการเปลี่ยนอาหารการกินนะคะ แล้วก็สมุนไพรนะคะ แล้วก็ วิตามิน แล้วก็ดีท็อกซ์แล้วก็การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือ การปรับด้านemotional แล้วก็การดูแลด้านจิตใจก็คือการปรับ เรื่องของจิตใจและความรู้สึกนั่นเองนะคะ แล้วก็คง ทำเรื่องของ เปลี่ยนอาหารแล้วก็ดีท็อกซ์แล้วก็ supplement อะไรไปพร้อมๆกันนั่นแหละนะคะ exercise ไปพร้อมๆกัน แต่ว่าเขาจะมาเน้น ในเรื่องของจิตใจนะคะเป็นแล้วก็ จิตใจและจิตวิญญาณก็คือจิตใจและก็ การดูแลเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ หมอคนเนี้ยเขาก็รู้สึกนะคะว่าเขาอะเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ คนเขียนเนี่ยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าคนที่จะหายป่วยเนี่ยคงดูแลอาหารนะคะ ทานวิตามิน เอ็กซ์ไซส์ ดีท็อกซ์ด้วยกาแฟ มันตรงกันข้ามนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเข้ามาศึกษาเนี่ยและสัมภาษณ์เนี่ยเก็บข้อมูลกับผู้ป่วยนะคะ มันกลายเป็นว่าเรื่องจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ทีนี้มาถึง ด็อกเตอร์คนนี้นะคะ ดร.เคลลี่นะคะเขาก็มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกนะคะ อารมณ์และจิตใจนะคะ ความคิดที่เรายังติดค้างอยู่ในอดีต ไม่ปล่อยวางอารมณ์เหล่านี้นะคะ มีความเชื่อมต่อกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เราจะมาดูกันว่าการเก็บกดความรู้สึกโดยเฉพาะความเครียดและความกลัว มันไม่ดีกับสุขภาพเราอย่างไรนะคะ จากที่เขาไปศึกษามานะคะหลายๆเคสนะคะ โดยปกติเนี่ยร่างกายทุกๆคนเนี่ยจะมี cancer cell อยู่แล้วนะคะ ก็คือมีเซลล์มะเร็งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะ เซลล์เนี้ยเกิดจากของเสียนะคะที่เกิดขึ้นจาก toxic นะคะ เซลล์เสื่อมเป็นต้นนะคะ แต่เซลล์เหล่านี้จะถูกกำจัดออกโดยภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ ถ้าภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานไม่ดี ก็จะทำให้เกิดการสะสมของเซลล์เสื่อมของเสียนะคะทำให้ มีเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการ clearing out anything that stuck ก็คือการกำจัดนะคะ ทุกๆอย่างที่ทำให้เกิดการบล็อกเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่ มันเกิดการบล็อกได้นะคะ ก็คือ 1 physical ก็คือร่างกายนะคะ 2 ก็คือ emotional ก็คือความรู้สึกนะคะ spiritual นะคะ ก็คืออารมณ์และจิตใจนะคะ ทีนี้ เข้าไปดูว่าเรามีจุดไหนนะคะที่บล็อกนะคะ เราอยู่นะคะ และเข้าไปดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ และกำจัดการ บล็อกนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็น case study อีกหนึ่งเคสนะคะที่ ดร.เคลลี่เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือผู้เขียนเนี่ยนะคะ คนป่วยหนึ่งคนนะคะ ชื่ออาดัมนะคะ เขาเชื่อว่า สาเหตุที่เขาเป็นมะเร็งสมองขั้นที่ 3 เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจ rate การรอดชีวิตของเขานะคะอยู่ ที่ 3 ปีครึ่งนะคะ หลังจากการผ่าตัด 2 ครั้ง เขาปฏิเสธการรับคีโมและฉายแสง เพราะเขาเห็นว่าการรักษามีอาการข้างเคียงสูง และมีอัตราการรอดชีวิตต่ำ หมอก็บอกเขาว่าถ้าเขาไม่ทำมะเร็งจะกลับมาภายใน 1 ปี เขาเลือกที่จะใช้วิธีอื่น เขาเปลี่ยนอาหารการกินอาหารเสริม ช่วยเคลียร์ร่างกาย ปลดปล่อยจุดที่อุดตัน เขาโฟกัสที่ปลดปล่อยความรู้สึก สิ่งลบๆที่ติดใจ เขาอยู่ในอดีต เขาบอกว่า ถ้าคุณย้อนเข้าไปดูในความรู้สึก ความนึกคิดของคุณที่ผ่านมา แล้วเข้าไปเช็คดูว่าคุณมีความโกรธแค้น ความเสียใจ ความน้อยใจอะไรบางอย่าง อยู่หรือเปล่า แล้วเข้าไปเคลียร์ความรู้สึกตรงนั้นออก อดัม เขาอยู่กับมะเร็ง มา4 ปีแล้วนะคะ ทั้งๆที่หมอบอกว่ามะเร็งจะกลับมาภายใน1 ปี อ๋อเขาไม่ได้อยู่กับมะเร็งก็คือเขาหายนะคะ แล้วก็ อยู่มา4 ปีแล้วนะคะ ทั้งๆที่หมอเนี่ยบอกว่ามะเร็งจะกลับมาภายใน1 ปีนะคะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เข้าไปปลดปล่อยอารมณ์ ความรู้สึกลบๆ ความโกรธ ความเสียใจ น้อยใจที่ติดค้างอยู่ภายในใจนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็จะอธิบายถึงว่า ความรู้สึกนะคะที่เก็บกดเอาไว้จากอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลบหรือบวกนะคะ อยู่ในจิตใต้สำนึก หรือจิตสำนึกนะคะ ส่วนใหญ่จะเก็บความรู้สึกลบๆเอาไว้ เก็บความเครียด ความกลัว เหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เจ็บปวด ความเสียใจ ความเสียดาย ความโกรธ และเราก็เก็บความรู้สึกที่มีความสุขไว้ด้วย บางคนคิดว่า ความทรงจำที่เป็นความสุขคงดี แต่ถ้าความทรงจำที่เป็นความสุขนั้นอยู่ในอดีต อาจทำให้คิดถึงบ้านได้ นะคะ และความทรงจำที่เป็นสุขในอดีต อาจต่อต้านหรือน้อยกว่าความสุขในปัจจุบัน ก็ทำให้เกิดการเปรียบเทียบได้และเป็นทุกข์ใจได้นะคะ ไม่ว่าความทรงจำจะเป็นลบหรือบวก คุณอาจจะจำไม่ได้แบบไม่สมบูรณ์ 100% บางที อาจคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย ความทรงจำทั้งลบและบวกนี้ ก่อให้เกิดความรู้สึก ลบๆ ซึ่งถ้าเก็บความรู้สึกไว้นานๆ ทำให้มีผลต่อสุขภาพนะคะ ขอเปิดอีกหน้าหนึ่ง มาถึง case study ที่2นะคะ คนนี้ชื่อเอมิลี่ นะคะ เขาเป็นคนหนึ่งนะคะที่รอดชีวิตจากมะเร็งนะคะ เขาโฟกัสไปที่ปลดปล่อยความรู้สึกในอดีตนะคะ ช่วยให้เธอเยียวยาจากมะเร็งนะคะ เขาเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ4นะคะ และรับการผ่าตัด เขาเชื่อว่าร่างกายของเขาอ่อนแอ เกินไปนะคะ ที่จะรับคีโมและฉายแสงได้ เขามีความรู้เรื่อง energy นะคะ medicine นะคะ เกี่ยวกับการเยียวยาด้วยพลังงานนะคะ ทำให้เขาเชื่อว่าความรู้สึกลบๆ ที่เธอเก็บไว้จากการหย่าร้างกับสามีของเธอ ทำให้ภูมิคุ้มกันตกลงนะคะ หมอจะให้เธอคีโมนะคะ แต่ เธอขอเวลาหมอ 4 อาทิตย์นะคะ ในการแก้ปัญหาของเธอนะคะ เธอบอกหมอว่าเธอเชื่อว่าปัญหาในการหย่าร้าง ของเธอ มีผล ต่อชักกล้าที่2ใกล้ปากมดลูก ดังนั้นการที่เขา เป็นนัก Energy บำบัดหรือว่าเป็นนัก ที่ใช้พลังงานนะคะในการบำบัดนะคะ เขา มีเทคนิคที่จะลองทำดูในการเยียวยา หมออนุญาตนะคะเธอ แต่บอกเธอให้มาทำ CT scan หลังจากนี้ 2 อาทิตย์นะคะ และเทสอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามะเร็งไม่มีแล้ว เขาทำตามนั้นเขาใช้ Reiki Yoga Healing นะคะโยกก็คือโยคะนี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้ การenergy แบบสัมผัสนะคะ เรกี้นี่ก็เป็นการใช้พลังงานนะคะ ในการ healing นะคะ การเยียวยาแบบสัมผัสนะคะ การสวดมนต์ การร้องไห้ การหัวเราะ และการให้อภัย และใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อบำบัดความเสียใจจากการหย่าร้าง ร่างกายเริ่มเยียวยานะคะ หลังจาก 2 อาทิตย์ นะคะ เธอไปทำ CT scan หมอตกใจว่าไม่มีมะเร็งเหลืออยู่แล้ว และ หมอตรวจไม่เจอมะเร็งเลยนะคะ มาจนถึงวันที่เขาให้สัมภาษณ์นี้นะคะ คือ 6 ปีแล้ว เอมิลี่เขารู้สึกมีความสุข และสุขภาพแข็งแรงดี โดยเฉพาะตอนนี้เขาปลดปล่อยอารมณ์ลบๆ ที่เกิดจากการหย่าร้าง เขามีความสุขขึ้นค่ะ มาถึงตอนนี้ผู้เขียนนะคะก็อาจจะอธิบายว่าความเครียดเนี่ยกับมะเร็งเนี่ย เป็นผลอย่างไรกันนะคะ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมางานวิจัยนะคะ เริ่มที่จะสนับสนุนทฤษฎีของการปลดปล่อยความรู้สึก ในอดีตจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเรานะคะ ในอดีตนะคะ งานวิจัยโฟกัสไปที่อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนและมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไร หนึ่งในงานวิจัย Landmark Stress Study เผยแพร่ข่าวสารในหนังสือ New England Journal of Medicine in 1991 ปี 1991 นะคะ ในงานวิจัยนี้ ทำในคน 420 คนนะคะ ชายและหญิง ตอนแรกก็เป็นการตอบแบบสอบถามหลากหลาย รวมถึง ระดับความเครียดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบ่งคน กลุ่มนี้เป็น2กลุ่มนะคะ 1กลุ่มเนี่ยให้ฉีดน้ำเข้าจมูกนะคะ และอีก1กลุ่มเนี่ยให้ฉีดเชื้อโรคเชื้อไข้หวัดเนี่ยเข้าจมูกนะคะ โดยที่คนพวกนี้ไม่รู้ว่าเขาได้สเปรย์ตัวไหนกันนะคะ คุณเดาได้ไหมว่าผลออกมาเป็นอย่างไร กลุ่มที่ บอกว่ามีความเครียดความกังวลนะคะ เริ่มมีอาการเป็นหวัดนะคะ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ไม่ค่อยเครียดและกังวล ผลกระทบน้อยและไม่ค่อยมีอาการนะคะ และสามารถสู้กับไข้หวัดได้นะคะ ในงานวิจัยนี้ ความเครียดและความกังวล ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง ในงานวิจัยนี้ ชี้ให้เห็นว่า ถ้ามีความเครียดและความกังวลจะทำให้ร่างกายอ่อนแอ และทำให้ป่วยได้นะคะ การศึกษาพบว่าความเครียดมีผลต่อ ร่างกายทำให้ป่วยได้ เช่นโรคหัวใจ โรคแพ้ภูมิตัวเอง และมะเร็ง มันยากที่งานวิจัยจะออกมารับรองได้ว่าความเครียดทำให้เป็นมะเร็งได้ ในงานวิจัยได้บอกไว้ว่าความเครียดทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง และภูมิคุ้มกันมีหน้าที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งนั่นเองนะคะ ดร.วาเบิร์ก และดร.โคบายาชิ นกจะพิมพ์ชื่อไว้ให้หน้าจอนะคะ เผื่อใครจะไป research ดูต่อนะคะ เชื่อว่า ความ รู้สึกที่ติดค้างในใจมีผลทำให้ไมโตคอนเดรียเสียหายได้ ไมโตคอนเดรียมีหน้าที่ เปลี่ยนออกซิเจนเป็น energy หรือพลังงานที่ร่างกายนำไปใช้ได้ และเขายังมีหน้าที่บอกเซลล์ให้ฆ่าตัวตายเมื่อถึงเวลาตาย และ แทนที่ด้วยเซลล์ใหม่ กระบวนการนี้เรียกว่า apoptosis เวลาที่ร่างกายเป็นมะเร็ง เกิดสองสิ่งนี้คือ 1. มะเร็งจะไม่ได้อาหาร จากออกซิเจน แต่ไปได้อาหารจากน้ำตาลแทน และเซลล์มะเร็งจะไม่ตายและขยายเผ่าพันธุ์นะคะ มะเร็งจะไม่เกิดขึ้นที่หัวใจและที่ลำไส้เล็ก เพราะว่าสองจุดนี้มีเส้นเลือดเยอะและออกซิเจนสูง ดร.โคบายาชิให้ความสำคัญกับไมโตคอนเดรียเสียหาย การรักษามะเร็งของเขาโฟกัสไปที่ซ่อมแซมไมโตคอนเดรีย เขาใช้เทคนิคในการดูแลร่างกายและจิตใจ ใช้เทคนิคให้คนไข้ได้ปลดปล่อยความรู้สึก การศึกษาพบว่าถ้าเราปลดปล่อยความโกรธ ความกลัว ความเครียด สามารถทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้นได้ มีคนไข้มะเร็งเต้านมคนหนึ่ง เขาไปเข้าคอร์สลดความเครียดนะคะ Stress Relief นะคะ 10 อาทิตย์ ทำให้ White Blood Cell เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นนะคะ สรุปว่าความรู้สึกด้านลบที่ติดค้างอยู่ในใจมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และความสามารถไปสู้กับเซลล์มะเร็งได้น้อยลง ถ้าเราผ่อนคลายความเครียดจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นนะคะ การปลดปล่อยความกลัวเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนเป็นมะเร็ง ทุกคนมีความกลัวไม่ว่าจะกลัวเรื่อง ความเสียใจ ความโกรธ ความกลัวตาย เป็นเรื่องที่ทุกคนที่เผชิญในบางเวลาในชีวิต และผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งจะต้องเผชิญกับมันตั้งแต่วันที่รับรู้ว่าเป็นมะเร็ง เพราะว่าความกลัวเป็นความรู้สึกที่เด่นชัดนะคะ ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยมะเร็ง คนที่เป็น healer หลายๆคนบอกว่าความกลัวเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องปลดปล่อยออกมา คนที่ healer ก็คือพวกที่ว่านักบำบัดต่างๆนะคะ เขาก็เชื่อว่าสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือต้องกำจัดความกลัวออกมานะคะ มี healer นะคะ คนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นนักบำบัดเนี่ยนะคะ ชื่อแพตตี้ คอลีน เป็นหมอนะคะ เขาเป็นหมอนะคะ เขามีความสามารถมองเห็นอนาคตและมีตาทิพย์ เขาสามารถนะคะบอกผู้ป่วยได้ว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งตรงไหนอย่างไร และทำไมถึงป่วย เราจะพิมพ์ชื่อไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะเผื่อใครอยากจะไปรีเสิร์ชเพิ่มเติมนะคะ แค่ดูหน้าผู้ป่วยนะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะกับพลังงานของผู้ป่วยนะคะ เขาก็สามารถบอกได้ เขาเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าเขาเกิดมามีดวงตาที่แตกต่างจากคนอื่น กับเขามีความสามารถที่จะมองเห็นพลังงานของคนอื่น ผู้เขียนก็ถามหมอคนนี้นะคะว่า ผู้ป่วยมะเร็งควรทำอะไรในการเริ่มเยียวยาร่างกายตัวเอง เขาบอกว่าให้ร่างกายจิตใจอารมณ์ ความเชื่อ สมดุลกันทำให้ร่างกายผ่อนคลาย กับความตายและการมีชีวิตอยู่ ยิ่งร่างกายผ่อนคลายสมดุลมากเท่าไหร่ โอกาสที่ร่างกายจะเยียวยาก็จะมีมากขึ้น ถ้าคนที่มีความกลัวก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันตกลง ดร.คอลีนเชื่อว่า การกำจัดความกลัวร่างกายผ่อนคลายช่วยให้ร่างกายสมดุลมากขึ้น ความกลัวทำให้ร่างกายชัตดาวน์นะคะ มาถึง case study อีกเคสหนึ่งนะคะ ก็คือคนนี้ชื่อเนตันนะคะ เขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่ 4 นะคะ เขาปฏิเสธนะคะ ไม่รับคีโมเพราะเขารับมาหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ได้ผลนะคะ วันที่เขาปฏิเสธคีโม เขากลัวมาก เขากลัวว่าเขาจะตายนะคะ หมอบอกเขาว่าเขาอยู่ได้1 ปีหรือ2 ปีเท่านั้นนะคะจากวันที่ผู้เขียนเนี่ยไปสัมภาษณ์เขาอยู่มา6 ปีแล้วนะคะ เนตันเขาเลือกที่จะไปใช้การรักษาโดยแพทย์ทางเลือกและ Energy Healing เขากิน Mistletoe Herbal อาหารเสริมและปลดปล่อยความรู้สึกลบๆ เจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีต และความกลัวกับความตาย เขาเล่าให้ฟังถึงความกลัวตาย ความกลัวนะคะทำให้ร่างกายอยู่ใน Fight to Flight Mode หมายถึงร่างกายไม่สามารถพักผ่อนและซ่อมแซมได้ ถ้าร่างกายอยู่ในความกลัวมันยากที่ร่างกายจะเยียวยา ในงานวิจัยพบว่าคนที่ขี้กลัวร่างกายไม่สร้าง killer cell เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีความเครียด คนที่ไม่ขี้กลัวร่างกายเขาสร้าง killer cell ในงานวิจัยอีกอันหนึ่ง แบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม 1กลุ่มให้คีโม อีกกลุ่มหนึ่งให้น้ำ แต่คนที่ถูกทดสอบเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับอะไรฉีดเข้าไป ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ได้รับน้ำ ฉีดเข้าไปก็ผมร่วงด้วยเนื่องจาก ความกลัวนะคะ เห็นไหมคะว่าความกลัวมีผลมากๆนะคะ คนที่ผู้เขียนสัมภาษณ์มาทั้งหมดนะคะ บอกตรงกันว่าควรกำจัดความกลัวแล้วร่างกายจะเยียวยา เพราะ ความกลัวทำให้ภูมิต้านทานตก นั่นเองนะคะ การกำจัดความกลัวและความรู้สึกลบๆที่เกิด ขึ้นภายในใจที่ติดค้างในใจ และโฟกัสอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและเยียวยาได้ดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสรุปนะคะของ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ความรู้นะคะที่นกมาแชร์ให้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะนกก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะนกจะได้มีเรื่องราวและความรู้ดีๆนะคะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์นะคะได้ช่วย ให้ความรู้กับผู้คนนะคะแล้วก็ได้ช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยได้ความรู้แล้วก็สุขภาพดีกันด้วยนะคะแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพนะคะทั้งร่างกายและจิตใจด้วยกันนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะแล้วก็ นกอยากให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปติดตามนะคะในอีกช่องทางหนึ่งของนกนะคะนกจะให้พิมพ์ไว้ให้หน้าจอนะคะ นกขอให้ไปติดตามนะคะในช่องพลังแห่งใจนะคะโดยโค้ชนกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือในช่อง YouTube นะคะMy Power พลังแห่งใจนะคะ ก็นกพิมพ์ไปให้หน้าจอนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะใครสนใจ การพัฒนาด้านจิตใจนะคะแล้วก็การ ทำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยช่วยให้เขาได้เยียวยามากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยกันนะคะใครสนใจเรื่องราวแบบนี้นะคะนกจะหาข้อมูลดีๆนะคะมาแชร์ให้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการให้อภัยนะคะแล้วก็ การระงับอารมณ์ต่างๆที่เป็นอารมณ์ลบนะคะแล้วก็มีเทคนิคอีกหลายๆเทคนิคที่นกจะหามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะเกี่ยวกับการดูแลด้านจิตใจและอารมณ์นะคะเพื่อที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยนะคะแล้วก็ให้ร่างกายเรานะคะได้เยียวยานะคะเพราะว่าทุกระบบในร่างกายเนี่ยเขาลิงก์ถึงกันหมดนะคะใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตใจนะคะมาดูแลจิตใจกันนะคะแล้วก็เรื่องของการปรับความคิดต่างๆนะคะทำให้เราใช้ชีวิต ได้มีความสุขขึ้นนะคะใครที่แบบว่าสนใจเรื่องราวแบบนี้นะคะก็ นกฝากนะคะ ให้ไป จอยเข้าไปในกลุ่มนะคะใน Facebook นะคะ ชื่อพลังแห่งใจโดยโค้ชนกนะคะ นกพิมพ์ไว้ให้หน้าจอนะคะ แล้วก็ มีอีกช่องหนึ่งก็คือ YouTube นะคะ My Power พลังแห่งใจ ก็คืออนาคตนะคะนกจะมีการไลฟ์สดนะคะใน2ช่องนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านจิตใจโดยตรงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่นกจะเน้นมาและเป็นสิ่งที่นกศึกษามานะคะ ก็วันนี้นกก็คงให้ข้อมูลเพื่อนๆนะคะแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ